ดรอปลิสต์ด้วยอ e ีเมลทุกคนมือนี้เฮาได้ลิงก์มาแล้วเป็นบบทุกคนให้เฮากดไปที่ลิงก์เลยทีนี้จะขึ้นหน้าของตาอ้านาออ่าอันนี้คือหน้าของผู้แนะนาเฮาเนาะหลังจากนั้นให้เฮาอ่านเงินไข่ทั้งหมดเนาะทุกคนค่อยๆอ่านเด้อค่นมีเงินไขอยู่ในหนีเบิดเนาะหลังจากอ่านเงินไขแล้วให้กดติก๊กทึกอ่าแล้วก็กดทันขั้นตอนทัดไปได้เลยหลังจากนั้นเข้ามาปุ๊บจะเป็นหน้าของคนไทยเนาะของการสมัครลงทะเบียนของคนไทยแต่ให้เฮาเนาะ เปลี่ยนประเทศด้วยการกดไปทุงราวอ่าเพียงเท่านี้หน้าตาการลงทะเบียนก็จะเปลี่ยนไปแล้วทีนี้เขากรอกไปเลยเนาะชื่อและนามสกุลแท้เด้อทุกคนเด้ออาร์มติอันนี้ตาเขียนเป็นตัวอย่างเนาะกีตานามสกุลดอบลิชนะดอบลิชอ่าทียูของตาเวียนเชียนนะจ๊ะใส่ทียูเลยนะเวียนเชียนอันนี้เป็นแบบอย่างเด้อรหัสไปซีนี่อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า หกอ่ะโอเคอันนี้คือตัวอย่างเนาะกอกบนโทรศัพท์อยู่ประเทศลาวห้าซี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 เอาเกินเกินหนึ่งสามเจ็ดอ่ะเพจยิงนอ้อยเฮาติ๊กถึงยูวอนนี่เดอ้อวันเดือนปีเกิดน,นอ้อยเขาเขียนศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดสองศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะโอเคเรียบร้อยเนาะทีนี้สื่อ Facebook เนาะอ่ะอันอุต้อง18ปีขึ้นไปเดอ้อจึงจะสามารถสมัครได้เนะทุกคนเนาะสื่อ Facebook อ่ะ พัดทศสอนอันนี้คือซื่อแท้ตาเนาะสมมุติให้เห็นเนะาะมณิดาลัดมณิดาลัดตาใส่ซื่อเฟ e บุ o กตาเนาะรหัสผ่านเข้าเนาะอ่ะอันนี้ตั้งไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพยายามอย่าตั้งยากหลายเนาะทุกคนเนาะอ่ะอีเมลทีนี้ใส่กรอกอีเมลเนาะกิตา o ด l ลิชนี่ o p l ลิชนี่ atgmail.com กิต้าสมัครเมลเมื่อกี้นี่นะทุกคนเนาะ com โอเคเช็คคืนเนาะทิตา d o b l i t gmail com ทีนี้นะให้เขากดไปหลังจากเขาก็อ,อกอ e ีเมลที่อยู่ถือต้องแล้วถ้ากอ,อกที่อยู่อ e ีเมลบบถือรหัสจะบบส่งไปเขาลองกดส่งยืนยันอ e ีเมลเนาะตึง้งทีนี้รหัสสีตัวเลขกําลังส่งไปที่อ e ีเมลเขารอท่าเบิงเดอว่ามันจะเข้าโบอ่ะทีนี้ให้เขาเข้ามาอ e ีเมลเขาเนะาะแบบนี้เนาะอีเมลเมลรอนะ เรียบร้อยแล้วเห็นบอทุกคนนี่ดอบลิสต์มาแล้วกดเข้าไปอ่าที่อ่ารหัสอีเมลคือหนึ่งสี่หนึ่งสามนะทุกคนเนาะโอเคนี่หนึ่งสี่หนึ่งสามโอเคนะทุกคนนะเ,นเ,นะนนะเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะอ่ะโอเคแล้วให้เรากดทัดไปได้เลยนี่แล้วก็กดยืนยันสมัครตัวแทนจำนาย หลังจากนั้นก็เป็นการสมรัครทีเรียบร้อยแล้วเนาะกดไปกดไปเย่หลังจากที่เฮาลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยเนาะผู้แนะนําของเขาจะส่งเนาะลิงการเขา้ารู้ว่ามเมยเฮาคือลิงนี้ให้เฮากดไปที่ลิงกเลยถ้าหากเป็นโทรศัพท์ iPhone เนาะเวลากดเข้าลิงกปุ๊บมันจะเป็นหน้าแบบนี้ให้เฮาสังเกตอยู่ขวามือเนาะปุ่มปุ่มสี่เหลี่ยมนี้กดไปเลยเนาะและให้เฮากดไปทีเปิดด้วยเบราเซอร์เริ่มต้น หลังจากนั้นออกมาหน้านี้เนาะให้เฮานะก็อีเมลของเฮาอ่ะอีเมลของเฮา g i t a r ดอปลิสดอปลิสอ่ atgmail.com แล้วก็กอกรหัสผ่าน1 2ึ่งสอ่ห้เรียบร้อยอ่ะเพียงเท่านี้เนาะให้เฮากดเข้าสู่ระบบตัวแทนได้เลยนี่เรียบร้อยได้แล้วนะทุกคนเนาะ